สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวทั่วไทยวันนี้พบกับซาร่าค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาตามรอยโครงการเขาเล่าว่าของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับการพิสูจน์รักแท้ที่นี่ค่ะ เขาหนุมานวัดใจจังหวัดลพบุรีค่ะ เขาวงพระจันทร์ ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเขาวงพระจันทร์อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรี โดยการเดินขึ้นไปยังยอดเขาวงพระจันทร์ จะต้องเดินตามบันไดขึ้นไปสู่ยอด ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมง เขาเล่าว่า ระยะทางกับความยากลำบากพิสูจน์มิตรภาพและรักแท้ เสริมพลังรักกับลพบุรีเมืองลิง หากได้พาคนที่เรารักไปร่วมพิสูจน์รักแท้ โดยการพิชิตยอดเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองหนุมาน ด้วยการเดินขึ้นบันได 3,790 ขั้นไปด้วยกัน พร้อมสักการะรอยพระพุทธบาท และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาแห่งนี้ เราจะรู้เลยว่าเขาคือรักแท้ของเราอย่างแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะขึ้นมาแล้วคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ สวยงามและมีเสน่ห์อย่าบอกใครเลยละค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมหาเวลามาเที่ยวกันนะคะ แล้ววันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ